พองานนี้สำเร็จจะต้องมีคนเข้ามาชุบมือเปิบแน่นอนคำที่ขีดเส้นใต้มีความหมายอย่างไรอะคำที่ขีดเส้นใต้ก็คือคำว่าชุบมือเปิบโอ้ข้อนี้ไม่ยาก ชุบมือเปิบคืออะไรฮะข้อไหนลูก สองฉวยเอาผลประโยชน์ถูกต้องครับข้อนี้ไม่ยากแต่ถ้าน้องไปเจอข้อที่มันยากๆนะเป็นสำนวนที่เราอะไรวะเนี่ยเกิดไม่ทันนะครับยุคของเราไม่ไม่มีการใช้สำนวนนี้แล้วนะครับ ให้น้องลองใช้เทคนิคแบบนี้ดูนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นข้อแรกน้องอ่านเจอเฮ้ยตรวจสอบความโปร่งใสให้คะแนนมาเลยว่าเป็นเรื่องดีหรือเรื่องแย่การตรวจสอบความโปร่งใสเป็นไปทาง positive หรือ negative ครับเป็น positive เนาะตรวจสอบความโปร่งใสเออยกย่องในความสำเร็จมีคนประสบความสำเร็จแล้วไปยกย่องเป็นเรื่องดีไหมฮะอ่ะก็เป็นเรื่องดีฮะเขาประสบความสำเร็จเนาะเอาไปเป็นแบบอย่างเออคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเอาไปเป็นแบบอย่างแบบนี้ก็เป็นเรื่องดีเช่นเดียวกันพี่นอบพี่เทาพูดดีด้วยพี่นอบพี่เทาพูดดีด้วยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องดีนะครับแต่หลายคนมักจะมองคำว่าพี่นอบพี่เทาเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าพูดดีด้วยแต่ใจคิดอีกอย่างนะครับดังนั้นถ้าน้องตรวจสอบเช็คแบบนี้ดูแล้วน้องก็จะเห็นว่าเอ้ยหนึ่ง สาม สี่ ห้ามันเป็น positive หมดเลยแต่พอมาดูข้อสองฉวยเอาผลประโยชน์อันนี้ดีไหม ไม่ดีครับอันนี้แย่ดูแบบนี้ก็ได้ครับว่าเอ้ยลักษณะของ choice อ่ะมันจะมีอันนึงแตกต่างจากเพื่อนเลือกแบบนี้ก็ได้ อ่ะลองดูข้อนี้ดูครับ